ตัวเองเสร็จยัง
ใกล้แล้ว
งั้นเดี๋ยวเขาเล่นเกมรอนะ
เตรียมเกมรออะไรตัวเองเตรียมของเลยจะออกไปแล้วแต่เขาก็เสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเขาแต่งหน้าแล้วเหลือแต่งตัวอย่างเดียว ไปเตรียมของเลย
โอเคเร็วๆด้วยล่ะ
เออ
ตัวเองใกล้เสร็จยังเนี่ย เขาเก็บของเสร็จแล้วนะ
ใกล้แล้วเนี่ยปัดคิ้วอยู่แป๊บเดียวเสร็จแล้ว5 นาที
เขาเสร็จแล้วนะ
เออเสร็จแล้วก็นั่งรอแล้วเตรียมของหมดแล้วใช่ปะ
เตรียมหมดแล้วแหละ
อย่าลืมนะคิดเต็งขี้ลืมพอจะออกปุ๊บเต็งก็เออลืมนั่นลืมนี่ทำรอเขาเลยเดี๋ยวเขาจะเสร็จแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าไปแล้ว
ไม่ลืมหรอกก็บอกว่าเสร็จแล้วเร็วๆเหอะ
เออเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาก็ไปแล้วไง
โอเค อ้าวตัวเองใกล้เสร็จยังเนี่ย
จะเสร็จแล้วเนี่ยทาปากเสร็จแล้ว
เสร็จอะไรเสร็จตั้งแต่รอบแรกแล้วเขาเก็บของปิดแอร์ปิดไฟเรียบร้อยแล้วเตรียมออกแล้วเนี่ย
เต็งปิดแอร์ไปแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
ขออย่างเดียว
อะไร
ไปเสียบที่หนีบผมให้เขาหน่อยเขายังไม่ได้หนีบผมเลย
อ้าวแล้วบอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ก็แต่งหน้าตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วไป
อ้าว
นี่ไปเสียบที่หนีบผมให้หน่อย
อะไรวะ เดี๋ยวเสร็จตั้งแต่
เออ
เอาใส่รองเท้า
เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน เสร็จแล้วไปละ
ไปดิเร็วๆ ใส่
เฮ้ยเตง
อะไร
เขายังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เลยว่ะ
เอาแล้วบอกว่าเสร็จแล้ว
เขาไปใส่คอนแทคเลนส์กัน
อะไรแล้วบอกว่าเสร็จแล้วหึ
2 นาที
อะไรของตัวเนี่ย แล้วบอกว่าเสร็จแล้ว
2 นาที
เอา คำว่าจะเสร็จแล้วของผู้หญิงอ่ะ มันไม่มีอยู่จริงหรอก เฮ้ยกูไม่ไปละ